ฝาก subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ เกณฑ์นะคะ
สวัสดีค่ะ ไอซ์ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะก็จะไปหาซื้อกระทะนะคะที่เป็นแบบเทฟลอนที่ทำให้อาหารไม่ติดกระทะนะคะ แต่ก็มียี่ห้อในดวงใจไว้แล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปลองดูยี่ห้ออื่นๆกันแล้วค่อยตัดสินใจนะคะ ไปกันค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงตรงเครื่องครัวแล้วนะคะ แต่ว่ายี่ห้อมีน้อยมากเลย ตอนนี้ที่สาขาเซ็นทรัลศาลายาค่ะ แล้วก็แต่ว่าเราก็เจอยี่ห้อที่เราตั้งใจมีไว้ในใจแล้ว เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะคะว่าจะเอารุ่นไหนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่มีโปรจัดบูธอยู่ข้างล่างนะคะ ไปกันค่ะ
รอดูกันนะคะว่าจะได้กระทะรุ่นไหน
อ่าตัวนี้โฟมจะหนากว่า แต่ตัวตัว แต่ตัวนี้น้ำหนักมันจะมากกว่าตัวนี้ตัวจะ ประหยัดตัวนี้นะ ใช่ร้อนเร็ว ตัวนี้ก็จะร้อนช้านิดนึง แต่ถ้าความทนตัวนี้ทนกว่า อ่า ถ้าเซตนี้พันหกเก้าสิบค่ะกระทะสองไซส์หม้อหนึ่งตะหลิวทัพพีพร้อม ถ้าตัวนี้จะเป็นกระทะหนึ่งหม้อหนึ่งตะหลิวหนึ่ง พันหกเก้าสิบ ใช่ถ้าเป็นเซตเล็กเนี่ยจะเป็นหกเก้า ใช่มีตะหลิวทัพพีด้วย รอเย็นแล้วค่อยล้างน้ำด้วยฟองน้ำ
ได้เซตนี้แล้วนะคะ
ไปดูอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
ต่อไปจ่ายเงินกันค่ะ
ได้เซตนี้มาแล้วนะคะ ของทีฟาวนะคะ ห้าชิ้นนะคะ เดี๋ยวไว้ถ้าใช้แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ไปแล้วค่ะ